วันนี้นะคะปอจะมาทำตามสัญญาค่ะ ว่าปอจะมาเล่นมอดของน้องไรมิโกะให้เคลียร์นะคะ คือว่าเราเนี่ยจะต้อง ไปตามล่านะคะหาซอมบี้หรือว่าผีนะคะที่เป็นหนามหัวใจให้ครบทั้ง 9 คนนะคะ ก็มาดูกันนะคะว่าภายในคลิปเดียวเนี่ยปอจะสามารถกำจัดทั้ง 9 คนได้ไหมแล้วก็จะใช้เวลานานแค่ไหนนะคะ คือมันก็ยากอยู่นะ เพราะว่า มันมีหลายคนไงที่เขาต้องการล่าเราอะแล้วก็แอบเห็นนะคะว่าเดี๋ยวมอดนี้นะคะจะมีอัปเดตด้วยนะ ตอนนี้คือปอต้องไปเอาอุปกรณ์ก่อนแล้วกันนะคะ โอซานะอย่าเข้ามานะ หยุดนะ ฉันไม่ยอมหรอกนะเฮ้ยโอ้โหโอ้โหเยอะมากเยอะมากเยอะมากเลยเยอะมากเลย ตรงนี้คือมันเยอะเกินไปอะแต่ว่าผู้หญิงคนนี้ก็คือคนที่อยู่ในไอ้นี่ของเราเว้ยในรายชื่อของเราในวันนี้นะคะ ทุกคนปอเห็นคางูยะแล้วค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวปอจะเข้ามาแอบก่อนแล้วกันนะคะเพื่อนๆดูซิว่าพวกนางเนี่ยจะตามปอมาหรือเปล่านะคะ ไม่มาหรอ เฮ้ยเอาดีๆ ไม่มากันหรอ ตอนนี้คือนางก็เดินกลับไปแล้วนะคะ คือเขาแบบว่าตามปอมาไม่สุดนะคะมานี่สิ มานี่มานี่มานี่ เขาจะมาไหม คิดว่าน่าจะมานะ แต่ว่าเขาน่าจะไม่เห็นปอนะคะทุกคน เห็นปะวะ เอ้ยไม่เห็นว่า ตอนนี้แหละ ตอนนี้แหละ เสร็จแล้ว คนนี้นะคะก็เป็นคนที่อยู่ในรายชื่อนะคะ แต่ปอจำชื่อไม่ได้อะทุกคน ก็น้องเขาบอกว่าพี่ปอเนี่ยไม่ต้องไล่ฆ่าแบบว่าเรียงลำดับก็ได้นะ ก็คือแค่ฆ่าให้ครบ9คนก็พอเนาะ คางูยะนะคะ อยู่ตรงนี้นี่เองค่ะ ทุกคนปอเจอแล้ว สิ่งที่ปอต้องทำก็คือปอต้องแอบนะคะเพื่อนๆ เอาล่ะเฮ้ยมิซูเละก็มาว่ะ อย่างน้อยนะคะ ตอนนี้คือปอก็กำจัดได้แล้ว1คนนะคะ พวกนางกำลังเดินกลับกันแล้วนะคะ ซึ่งเดี๋ยวตอนนี้ล่ะค่ะ ปอจะมาฉวยโอกาสนะคะ ค่อนข้างเสี่ยงอยู่นะเนี่ย ว้าย คือปอแบบว่าเข้าใกล้มากก็ไม่ได้หรอ แปลว่าเราอะจะต้องถือมีดแล้วก็รีบกดตัว F ทันทีเลยนะ รอบนี้เนี่ยปอจะระมัดระวังตัวให้อย่างดีเลยนะคะ กลัวนะ โหแล้วคือแบบว่าเกมอย่างมืดอะนี่เหมือนจะมีคนอยู่ข้างบนเลยอะใช่ปะแล้วชั้นนี้ล่ะชั้นนี้จะไม่มีหนามหัวใจคนไหนอยู่เลยเหรอมันต้องมีบ้างสิเฮ้ยนี่ไงเราเจอหนามหัวใจแล้วค่ะทีนี้เดี๋ยวปอจะมาแอบแอบแล้วกันนะ คิดว่านางไม่น่าจะเห็นปอนะคะทุกคนเฮ้ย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 นางมาแล้วนางมาแล้ว เฮ้ยเห็นหรอเฮ้ยทุกคนสวยแล้ว มีคนเห็นเราอะอุ้ยสวยแล้วพวกเขากำลังจะแห่มาค่ะโห จะว่าไปแล้วคือพวกนางเนี่ยก็แบบว่าไหวพริบโคตรดีเลยนะเนี่ยเฮ้ยนางเห็นปอเหรอ เอาดี คือเธอไม่ควรจะเห็นฉันนะเนี่ยแปลว่านางก็ค่อนข้างตาดีเลยล่ะค่ะทุกคนเดี๋ยวปอจะมาแอบแถวๆนี้แล้วกันนะคะหวังว่าข้างหลังจะไม่เข้านะ นี่ไงคือนางไม่เห็นเราค่ะทุกคนและตอนนี้ล่ะ อึบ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  คนที่หนึ่งเสร็จปอแล้วปอต้องกลับมาเอาไฟฉายก่อนนะคะเอาล่ะแล้วคนที่เหลือหายไปไหนหมดแล้วล่ะหรือว่าเขาจะขึ้นไปบนชั้นด่านฟ้าตอนนี้นะคะปอก็เหลืออีก8คนนะคะเฮ้ยเราทำได้แน่นอนค่ะนี่ค่ะคนนี้ก็เป็นหนามหัวใจของเรานะคะคือปอต้องทำให้พวกนางเนี่ยแยกออกจากกันนะคะโอ้โหทางนี้ก็มีค่ะทุกคนโอ้โหเยอะมากเลยอะเอาไงดีอะเราคิดว่านะเราต้องแอบแล้วล่ะทุกคนเดี๋ยวปอจะมาแอบแถวๆนี้แล้วกันนะคะเผื่อว่าพวกนางจะมีแบบว่าหลุดมาสักตัวนึงเนาะจะมีไหมนี่ไง โอกะกำลังเดินมาทางนี้นะคะทุกคนแต่ว่านางเนี่ยเหมือนจะเห็นเราเหรอเฮ้ย เหมือนนางจะไม่เห็นปอเว้ย แล้วนางก็เดินกลับไปแล้วนะคะทุกคนพร้อมกับหนามหัวใจฝั่งนี้ก็มาว่ะทุกคนซวยแล้วต้องไปแล้วฟุบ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 ปุ๋ยทำไงดีอ่ะมันยากมากๆเลยอ่ะนี่เลยเดี๋ยวปอจะมาแอบแถวๆนี้นะคะแต่ว่าเราอ่ะต้องดูหน้าหลังด้วยนะมีไหมนี่ไงคิซึนะกำลังเดินมา แล้วก็หนามหัวใจล่ะ นี่ไง เราเจอแล้วเราต้องแอบนะคะทุกคนทำให้เขาเห็นว่าเฮ้ยตรงเนี้ยไม่มีใครอยู่นะ และแน่นอนว่าเขาก็กำลังเดินกลับไปแล้วปะนางกำลังเดินกลับไปแล้วค่ะโอ้โหแต่เดี๋ยวนะมากันเต็มเลยอะทุกคนสวยแล้ว ตอนนี้นะคะปอก็มาเริ่มใหม่นะคะรอบที่2แล้วนะคะทุกคนเพราะว่าปอพลาดนะคะคือจะบอกว่าการที่เราต้องนั่งเก็บเสียงอ่ะมันทำให้เราเสียเวลานะคะทุกคนปอต้องกำจัด2คนนี้ให้ได้ก่อนนะคะ เอาล่ะแล้วก็จะมีกลุ่มนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆตอนนี้คือพวกนางน่ะมารวมตัวกันตรงนี้แล้วนะคะซึ่งปอก็ไม่รู้ว่าปอจะรอดหรือเปล่านะทุกคน จะมาปะวะตอนนี้คือทำได้แค่รอดูนะคะนี่ไง พวกนางกำลังเอ้า เขาเห็นปอเหรอ เอาเดี๋ยวเห็นได้ไงตอนนี้พวกนางกำลังเดินกลับมาหาปอแล้วนะคะแล้วเขาก็เหมือนว่าไม่เห็นปอค่ะเอาแล้วนะ ตอนนี้แหละ คนที่หนึ่งเสร็จปอแล้วเอาละกว่าเราจะทำได้แต่ละคนนะคะก็ค่อนข้างต้องแบบว่าใจเย็นๆนะคือถ้าเราเล่นโหมดนี้เนี่ยสิ่งสำคัญคือเราห้ามใจร้อนเด็ดขาดเลยนะคะอุ้ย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 เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วทุกคนเยอะมากเลยอ่ะเดี๋ยวปอต้องมาแอบแถวๆนี้นะคะเพื่อนๆ โอ้ยแล้วคือปอก็แบบว่าระแวงหน้าหลังเลยนะคะตอนนี้พวกนางน่าจะไม่เห็นปอแล้วล่ะค่ะคือเราอะต้องอย่าวิ่งเพราะว่าถ้าเราวิ่งใช่ไหมคะนางก็จะได้ยินเสียงที่เราวิ่งเว้ยอยากรู้ว่าถ้าแบบเนี้ยเราสามารถกำจัดพวกนางนะคะด้วยวิธีอื่นได้ไหมอย่างเช่นไฟเผาหรือว่าไฟฟ้าช็อตอะทุกคนว่ามันน่าสนใจไหมคะมันน่าลองเหมือนกันนะเดี๋ยวปอจะเข้าข้างหลังแล้วก็เอ้ย เรียบร้อย คือแบบว่าปออ่ะจะต้องแบบว่าย่องเข้าไปข้างหลังพวกนางอ่ะทุกคนอุ้ยโคตรเสี่ยงเลยอ่ะงั้น เอ้ยเอ้ย โห ยากมากหรือว่าปอจะมาลองใช้วิธีการช็อตไฟฟ้าดูดีไหมอุ้ยนั่นไงมากันเต็มเลยอุ้ยทุกคนมันไม่ทันอ่ะคือปอต้องล่อให้พวกเอ้ย
Later.
ปอบอกเลยว่าคลิปนี้นะคะทุกคน ปอตายหลายรอบมากๆเลยนะเดี๋ยวปอจะล่อพวกนางนะคะให้ลงมาข้างล่างให้หมดก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็ค่อยขึ้นไปทำเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวปอจะแอบแอบตรงนี้แล้วกันนะเพราะว่านางไม่น่าจะเห็นปอนะ เราได้ถังน้ำมาแล้วตอนนี้คือปอต้องรีบอุ๊ยพวกนางมาแล้วเหรอ เอาดีเร็วมากเลยอะทุกคนเอ้ยให้ตายเถอะให้ตายเถอะให้ตายเถอะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวปอจะวิ่งอ้อมนะคะเราจะวิ่งอ้อม แล้วก็มาเอาน้ำตรงนี้ค่ะ คือเราต้องวิ่งแบบว่าดูดีๆนะต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วตอนนี้พวกนางไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เราต้องคอยดูนะคอยดูซ้ายขวาซ้ายขวาดูให้ดีๆเลยนะคะหวังว่าพวกโอ้ นู่นไง มานู่นเต็มเลย โอ้ยไม่ได้การละทุกคนคือแบบว่าค่อนข้างบีบคั้นเหลือเกินแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะคือปอต้องค่อยๆทำนะแล้วก็เดี๋ยวปอจะเข้ามาเอาน้ำที่อยู่ในห้องนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยในจอนะคะอาจจะมืดหน่อยนะคะเพราะว่าปอเนี่ยไม่ได้ถือไฟฉายนะคะทุกคนเราต้องถือถังน้ำนะคะปอว่านะถ้าเราใช้ไฟฟ้าช็อตเนี่ยมันน่าจะง่ายแล้วก็สะดวกแล้วก็เร็วกว่าด้วยนะคะเพื่อนๆตอนนี้คือพวกนางกำลังจะเดินลงไปข้างล่างแล้วค่ะเพราะว่าพวกนางไม่เห็นปอนะคะ แบบนี้ก็ง่ายเลยเราต้องวิ่งอ้อมกลับมาตรงนี้ค่ะ นี่ไงไปแล้ว โอเค เหมือนพวกนางจะไปกันแล้วป่ะนี่แล้วก็ทำตรงนี้ด้วยนะคะ ฟึบ โอเค เราต้องรีบเติมน้ำแล้วก็ทำให้มันเชื่อมถึงกันโอเคประมาณนี้โอ้โหเฮ้ยมันมากันแล้วทุกคนมันกลับมาหาปอแล้ว ต้องรีบแล้วคือปอต้องคอยวิ่งอ้อมนะโหตอนนี้คือในจอปออย่างมืดอะ อย่างมืด มืดมาก แต่เชื่อปอเถอะว่าการทำแบบนี้นะคะมันค่อนข้างคุ้มนะเพราะว่าเราจะได้เห็นผล ในเวลาเดียวกันนะคะก็คือเราอะต้องล่อให้พวกนางเนี่ยเข้ามาอยู่ในห้องเดียวกันให้หมดนะคือต้องค่อยๆเดินอะเพราะว่าเดี๋ยวพวกนางจะได้ยินเสียงปอ เฮ้ยมันกลับมาแล้วว่ะเฮ้ยมันมาได้ไงวะ เอาไงดีอะเหมือนว่าพวกนางกำลังจะเดินไปข้างล่างกันแล้วสวยเลยครับเพื่อนไปเลยไปเลยไปเลยแบบนี้ก็สวยเลยสิครับไปครับทุกคน เทน้ำกันต่อเลยนะจ๊ะ คือมันต้องเอาให้ชุ่มๆเลยนะชุ่มๆชุ่มๆเลย หุย มันขึ้นมากันไวมากเลยอะคือแบบว่าเหมือนรู้อะว่าปอจะมาใช้วิธีนี้อะทุกคนคิดว่าไงอยู่ตรงนี้เต็มเลย เข้ามานี่สิเยอะปะเหมือนพวกนางจะรู้ทันปอเลยว่ะทุกคนเฮ้ยแต่ว่ากลุ่มนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะอุ้ยเข้ามากันเลยเข้ามากันเลยอย่างนั้นล่ะ นี่แน่ เฮ้ย เฮ้ยทุกคน โอ้ก็เมื่อกี้นี้คิดว่าน่าจะได้หลายคนอยู่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวปอขอหัวเราะก่อนนะ โอ้โห ตอนนี้คือเรากำลังคลั่งค่ะ กำลังคลั่งอย่างแรงเลยนะคะ เอาล่ะเรียบร้อย ตอนนี้เราเหลือใครบ้างวะ คือเมื่อกี้น่าจะตายกันหลายคนเลยนะใช่ไง โห ทุกคน นี่คือศพของ ผีที่เราฆ่านะคะ คิดว่าน่าจะเหลือแค่ไม่กี่คนแล้วล่ะทีนี้ก็เดี๋ยวปอจะใช้ มีดแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีหนามหัวใจนะคะ1980ได้แค่คนเดียวค่ะซึ่งปอต้องรอจังหวะนะคะ เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ คือตอนนี้ไม่รู้ว่าปอเหลือกี่คนนะแต่คิดว่าเหลือน้อยแน่นอนค่ะเพราะว่าเราอะฆ่าไปค่อนข้างแบบเยอะมากๆเลยนะคะประมาณแบบเกือบ10กว่าคนได้อะเมื่อกี้แต่ว่าเราจะมาพลาดตอนหลังหรือเปล่าเนี่ยนี่แหละคือปัญหานะคะ เฮ้ยเอาจริงๆนะคือตอนนี้เหมือนปออะจะเห็นแค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียวว่ะเฮ้ย ทุกคน ปอว่าใช่ว่ะ ตอนนี้คือเหมือนมันเหลือแค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียวอะมันเหลือแค่คนนั้นน่ะ คนที่อยู่ตรงกลางเลยนะคะ เอาไงดีวะคือแบบว่า คือพวกนางอะไม่ค่อยแบบออกจากกันน่ะคือพวกนางค่อนข้างเกาะกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนาะเนี่ยตอนนี้คือมันเหลือแค่นี้เว้ยเห็นปะ1 2 3 4 5เหลือแค่5คนเท่านั้นนะคะที่เราจะต้องระมัดระวังนะคะแล้วพวกนางก็ไม่เห็นปออีกเช่นเคยค่ะ เห็นปะ ไม่เห็นปอหรอถูแต่ว่านางอยู่ข้างหน้าเลยอะดิทุกคนเราต้องฆ่าให้ได้ทุกคน แต่ว่ามันเสี่ยงมากเลยอะมันเสี่ยงสุดๆนะปอจะมาแอบตรงนี้นะคะนี่ไงมาแล้ว เห็นไหม เขาไม่น่าจะเห็นปอปะนี่ไง เขากำลังเดินกลับไปแล้ว แล้วยังไงต่อครับเฮ้ยคนนี้ลังท้ายแล้วว่ะ เอ้ย ว้า แล้วปอก็ทำสำเร็จ โห นี่คือฉากจบสินะ ดูสิ มีศพเต็มไปหมดเลยอ่ะ เป็นผีนะคะทุกคน คือแบบว่าคล้ายๆซอมบี้อ่ะ อุ้ย อุ้ย หัวเราะด้วย โรบะ น่ากลัวมาก โอ้โห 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 หล่อนเกินคุณนะ อุ้ย มีคนอยู่ข้างหลังเราอะ ใครอ่ะ เฮ้ย มันเหลือคนนึงเหรอ อ๋อ มันเหลือมูซูเละ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเนื้อเรื่องของเขาอยู่แล้วนะคะ แล้วเลียวบะก็โดนฆ่าตาย
แกไม่ใช่นางนั่นนิ
1779 และนี่คือ เป็นฉากจบ โห ทุกคนดูดิ ปอขนลุกเลยอะ เฮ้ย ปอขนลุกเลยอะ ทำดีมาก ในที่สุดปอก็เล่นจบแล้ว โอ้ my god คือต้องบอกเลยว่าคลิปนี้นะคะ ปอน่ะเล่นมาประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆนะคะ แล้วปอก็เอามาตัดทีเดียวนะคะทุกคน ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยปอก็ตายหลายรอบมาก จนปอเนี่ยก็ได้ลองวิธีนะคะ ด้วยการใช้การช็อตไฟฟ้าค่ะ ซึ่งมันก็ง่ายแต่ก็ยาก เพราะว่ามันใช้เวลาในการทำค่อนข้างนานมากๆเลยนะคะ อุ้ยแต่ว่าคุ้มอ่ะ เป็นการเล่นที่แบบว่าคุ้มมากๆเลยนะ สุดท้ายแล้วเนี่ยเรียวบะก็โดนมูซูเละนะคะ บีบคอตายอยู่ดีค่ะทุกคน อันนี้นะคะคือเป็นเนื้อเรื่องอยู่แล้วเนาะ เย้ ในที่สุดปอก็เล่นจนเคลียร์แล้วนะคะ แล้วก็จะบอกว่ายังมีบทที่2ด้วยนะคะ ก็ตอนนี้อยู่ในช่วงที่กำลังทำอยู่นะคะ ก็ฝากติดตามผลงานของน้องไลมิโกะด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะคะทุกคนน้องจะได้มีกำลังใจทำต่อนะคะ วันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของปอด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน